ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมอ่ะในวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวอีกหนึ่งตัวละครหน้าตู้เช่นกันนะครับที่จะเข้ามาพร้อมกับทางคาซึสะชุดวงดนตรีเลยนะครับผมอย่างทางโยชิมิชุดวงดนตรี ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันเลยคือเป็นตัว limit และมีการใช้งานที่เฉพาะทางคล้ายๆกันเลยกับทางคาซึสะนะครับฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าสำหรับทางโยชิมิแล้วเนี่ยการปั้นตัวละครต่างๆนะครับการใช้งานมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะครับผมแล้วก็สำหรับคอนเทนต์ที่ใช้งานกับตัวละครตรงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างรวมถึง showcase ต่างๆเนอะสำหรับทางโยชิมิชุดวงดนตรีนะครับว่าสรุปแล้วมันสามารถใช้งานอะไรที่ไหนได้บ้างนะครับผมอ่ะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าคุณถูกใจกับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของทางโยชิมิชุดวงดนตรีนะครับรวมถึงความน่าเปิดส่วนตัวแล้วผมให้ประมาณเท่าไหร่ด้วยนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลต่างๆของทางโยชิมิชุดวงดนตรีกันดีกว่านะครับว่าตัวละครนี้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับโยชิมิชุดวงดนตรีนะครับเป็นตัวละครประเภท striker นะครับอยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer โดยตัวละครนี้เป็นตัวละครสามดาวนะครับและเป็นตัวละคร limit นะครับย้ำว่าตัวละคร limit นะตัวละครตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็จะต้องเปิดในจังหวะที่ตู้ตัวละครนี้เข้ามาเท่านั้นนะครับ อ่าโดยที่ตัวละครตรงนี้นะครับจุดที่ถนัดจะอยู่ที่พื้นที่กลางแจ้งนะครับก็เหมือนเหมือนกับทางคาซึสะเลยนะครับเพราะสองตัวละครตรงนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกับคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนั่นเองนะครับการโจมตีสีแดงเกราะสีฟ้านะครับใช้อาวุธเป็น เอ อาร์ นะครับยืนอยู่ในระยะกลางนะครับผมอ่ะข้อมูลต่างๆถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้วก็คิดว่าน่าจะพอเดาได้แหละว่าตัวละครนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อเล่นกับคอนเทนต์อะไรนะครับ เรื่องของอุปกรณ์นะครับจะใช้เป็นหมวก hairpin แล้วก็ตัวนาฬิกานะครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่ skill ดีกว่า สำหรับ skill ของทางโยชิมินะครับ อี เอ็กซ์ skill ค่า cost สิบนะครับย้ำว่าค่า cost สิบนะ ค่า cost สิบในส่วนนี้เมื่อมีการกดใช้งานจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเองนะครับพลังโจมตีกับ Attack Speed นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ Level Max นะอยู่ได้ ห้าสิบ วินาที และจะมีการเสกเป็น Stack Sugar Rush เอามาให้กับตัวเองด้วยนะครับห้า stack ซึ่งทางโยชิมิเนี่ยก็จะสามารถเก็บ stack ในส่วนตรงนี้ได้สูงสุด ห้า stack นั่นแหละนะครับผมและ stack Sugar Rush ตรงนี้นะครับจะมีการลดลงเรื่อยๆนะครับทีละหนึ่ง stack ทุกๆสิบวินาทีนะครับผมก็คือ ห้าสิบ วินาทีปุ๊บ stack Sugar Rush ก็จะหมดไปด้วยเช่นกันพร้อมๆกับตัว buff อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะพอจะ get ภาพนั่นก็คือมันจะค่อยๆลดลงไปนะครับสิบวิอ่ะก็จะเหลือสี่ stack ลดลงไปสิบวิก็จะเหลือสาม stack อะไรแบบนี้นะครับก็ค่อยๆลดลงไปจนกระทั่งเหลือศูนย์ stack นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว Sugar Rush อันเนี้ยจะค่อนข้างส่งผลกับทางโยชิมิค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ่ะโดยที่ส่วนที่ส่งผลเนี่ยอยู่ที่ Basic Skill เลย สำหรับ Basic Skill นะครับ ทุกการโจมตี สิบ ครั้งนะครับของทางโยชิมินะ จะมีการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ อันนี้ที่ level max นะ เก้าร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนที่ถือ Sugar Rush อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องแก หรือว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับ มันจะนับ stack รวมกันได้เลยนะครับ โดย stack ตรงนี้มันจะนับได้สูงสุดอยู่ที่แปด stack นะสำหรับการที่จะทำ damage เพิ่มในส่วนตรงนี้นะครับ โดยแต่ละ stack ที่ภายในทีมของเรามีการถืออยู่นะครับใน stack Sugar Rush ตรงนี้นะ จะได้ damage เพิ่ม stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สูงสุดก็คือแปด stack ใช่ไหมก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้ ซึ่งการที่มันมีการ run basic skill ตรงนี้ขึ้นมาแต่ละครั้งนะ จะเป็นช่วงเวลาที่จะทำ damage ใส่บอสได้เยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของทาง basic skill ของทางโยชิมิชุบดนตรีนะ Enhance Skill นะครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวน้องแกเองนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณปลดปืน สอง ขึ้นมา จะได้รับค่า crit damage นะครับเพิ่มเข้าไปอีก สามพันแปดร้อย หน่วยนั่นเอง Sub Skill นะครับผมอันนี้ก็คือเมื่อโยชิมินะครับมีการใช้งานในส่วนของ Basic Skill ขึ้นมานะครับ จะมีการทำเป็น additional damage เพิ่มเติมทุกครั้งนะครับ เมื่อครบเมื่อมีการใช้ Basic Skill ครบ สาม ครั้งอะไรแบบนี้นะก็จะมีการติดขึ้นมา หนึ่ง ครั้งอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็จะเห็นว่าจุดเด่นของทางโยชิมิเนี่ยคือเรื่องการ Auto Attack นะแล้วก็เมื่อมีการ Auto Attack อ่าก็จะมีการ buff ให้กับตัวเองจาก อี เอ็กซ์ Skill อะไรแบบนี้นะแล้วก็ Basic Skill นะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้ในการ run damage ที่ดีมากๆ ซึ่งมันจะไปส่งเสริมกับตัว Sub Skill อีกหนึ่งทีนะครับที่จะช่วยในการรีด damage จาก Basic Skill ทุกๆ สาม ครั้งให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเห็นว่า skill มันจะเป็นการเน้นการตีทั่วไปนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าตัวละครนี้เหมาะกับกับอ่าเหมาะกับการเล่นคอนเทนต์อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผม ทีนี้เราพูดถึงงานหลักก่อนแล้วกันสำหรับการใช้งานโยชิมินะโยชิมิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ออกแบบมาเหมือนคาซึสะเลยนะครับคือการใช้งานในแต่ละคอนเทนต์ค่อนข้างจำกัดมากๆแถมตัวละครเนี้ยค่าคอสมันแพงนะครับทำให้การใช้งานจริงเนี่ยมันเลยสามารถใช้งานได้เพียงแค่ The Fury of Set นะครับเกราะแดง คือในขณะที่คาซึสะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะลองนำไปฝืนนะแบบว่าเอออยากอยากเอาไปลองเล่นคอนเทนต์อื่นๆอย่างเงี้ยผมว่ายังฝืนได้ แต่ในขณะที่โยชิมิเนี่ยคุณจะเห็นว่าค่าคอร์สมันแพงมากอ่ะก็คือ สิบ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นคอนเทนต์อื่นๆอ่ะมันค่อนข้างจะฝืนค่อนข้างยากพอสมควรเลยเพราะว่าค่าคอร์สมันโอเวอร์มากเกินไปนะครับผมทำให้ตัวละครเนี้ยจุดเด่นอ่ะมันอยู่ที่ Fury of Set แต่คำว่าจุดเด่นในส่วนนี้ถึงแม้จะเห็นว่ามันมีงานเดียวนะครับแต่ตัวละครนี้คือหนึ่งในตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการเล่นในคอนเทนต์นี้นะอ่ะทีนี้นะครับการจะปั้นมาใช้ควรต้องปั้นยังไงสำหรับตัวละครตรงนี้ ตัวละครอย่างทางโยชิมินะครับจะเป็นตัวละคร damage หลักเลยนะครับสำหรับการเล่นคอนเทนต์ The Fury of Set เกราะแดงนะครับฉะนั้นการที่คุณจะปั้นตัวละครนี้ขึ้นไป ควรจะต้องเล่น ห้า ดาวปืน สอง หรือปืน สาม ไปเลยนะครับเพื่อให้มันในการรีด damage ได้สูงสุดนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะ run อะไรต่างๆของตัวละครตรงนี้นะครับจะได้ทำได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับผมอุปกรณ์เช่นกันเลยนะครับการเล่น The Fury of Set บอสตีแรงอยู่แล้วนะครับและตัวนี้เป็นตัว damage ฉะนั้นของทุกช่องสำคัญหมดเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับผม skill แล้วกันสำหรับ skill ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ควรจะต้อง all max เพราะว่าเป็นตัว damage นะครับและทุก skill มีการใช้งานไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ Basic Enhance Sub Skill ใช้งานทุกอย่างเลยนะครับ ฉะนั้นตัวละครนี้นะครับง่ายๆเลยต้องอัพทุก skill นะครับและจะดีมากถ้าเกิดว่ามีการเล่นคู่กับทีมของเขาเองนะก็คือแก๊งขนมหวานมนต์ดนตรีนั่นแหละครับแต่ว่าสำหรับตัวละครนี้มันมีความสามารถในการ stand alone นะไม่จำเป็นต้องเล่นกับทีมมากมายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีทีมของเขามาเล่นด้วยในส่วนของการที่จะมีการ proc basic skill ก็จะสามารถทำประสิทธิภาพได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก็คร่าวๆของทางโยชิมิจะประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของในการอัปเกรดพวก skill ต่างๆของทางโยชิมิจะมีอะไรกันบ้างนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสำหรับของที่ใช้ในการอัพโยชิมิเนี่ยจะอยู่ที่อะไรกันบ้างนะสำหรับการอัพ skill นะครับผมอ่ะสำหรับการอัพ skill ของทางโยชิมินะครับอ่ะก็เป็นนักเรียน Trinity เนี่ยก็ต้องใช้สมุดกับ disc ของทาง Trinity อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้พอมาดูในส่วนของพวกอ่า artifact ต่างๆแล้วกันนะครับก็จะใช้เป็น artifact ของตัวที่เป็นไข่ดำนะครับผมซึ่งอันเนี้ยจะเป็นสายหลักนะแล้วก็สายรองนะครับจะเป็นในส่วนของทาง Nimrud Lens นะครับผมฉะนั้นใครที่อยากจะเปิดโยชิมิมาแล้วก็นำมาปั้นใช้เองอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมหาของเหล่านี้เอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าโยชิมิเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุณต้องปั้นจนสุดแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานจริงๆนะสำหรับตัวละครตรงนี้ อ่ะอันนี้นะครับก็เป็น showcase นะอ่ะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยจะเป็นภาพเดิมเลยก็คือไม่ได้ปรับทีมนั่นแหละก็คือใช้ทีมเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ run เป็น skill ของทางโยชิมิให้ดูแล้วกันนะแล้วก็คุณจะได้เข้าใจว่าค่า cost สิบมันหนักขนาดไหนนะครับสำหรับการเล่นคอนเทนต์โดยทั่วไปนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นอย่างเช่น Fury of Set อย่างเงี้ยค่า cost มันมามันมาค่อนข้างไวแล้วก็ค่า cost อะมัน max อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับมันก็เลยไม่ได้กระทบอะไรมากมายถ้าเทียบกับการลงพวกคอนเทนต์ทั่วไปแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skill ต่างๆของทางโยชิมิจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เห็นไหมว่าค่า cost คือสูงมากนะสำหรับตัวละครตรงนี้นะครับอ่าแต่อันนี้มันเหลือเก้านะ เพราะผมใส่เป็นทางชิโรโกะเอามาด้วยนะครับ มันก็เลยมีการลดค่า cost ไปให้หนึ่งนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ คุณจะเห็นว่า
注意してください。
เนี่ยค่า cost มันเป็นอย่างเงี้ย มันเลยประยุกต์ใช้กับคอนเทนต์อื่นๆค่อนข้างยากนะครับ กับตัวละครตรงนี้นะ
よく見ててよね。
เนี่ยครับเมื่อมีการกดใช้งานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ buff ให้กับตัวเองนะครับเนี่ยแต่ว่าก็จะมีเวลารำนานแป๊บหนึ่งนะอ่าแล้วให้สังเกตนะครับมันก็จะมีการเสก stack Sugar Rush บนหัวตัวเองด้วยนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผ่านไปสิบวินาทีเดี๋ยว stack Sugar Rush จะค่อยๆลดลงมานะครับผ่านไปสิบวินาทีจะหายไปหนึ่งอ่าเห็นไหมเนี่ยเหลือสี่ละ เดี๋ยวถ้าเกิดผ่านไปอีกสิบวินาทีนะครับก็จะเหลือสามแล้วจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับทุกๆสิบวินาทีอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ skill ของตัวน้องแกนะครับแล้วก็มีการโจมตีครบทุกสิบครั้งนะครับก็จะมีการ proc ของ basic skill แบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะ น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะกับวิธีการใช้งานนะครับมันเป็นตัวละครที่เข้าใจค่อนข้างง่ายแหละแต่ว่าสำหรับการใช้งานจริงอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของค่า cost อะไรบางอย่างนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะนำไปลงกับพวกคอนเทนต์โดยทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลของทางโยชิมิกันแล้วกันนะครับโยชิมิชุดวงดนตรีนะครับเป็นตัวละครสามดาวนะครับเป็นตัวละคร striker นะเป็นตัวละคร limit นะครับผมก็จะสามารถหาได้เฉพาะช่วงที่ทางโยชิมิเข้ามาเป็นตัวละครหน้าตู้แบบนี้เท่านั้นเองนะครับก็จะมีเวลาให้เราสามารถเลือกเปิดได้นะสองอาทิตย์ตรงนี้โดยโยชิมินะครับจะอยู่ในบทบาทของตัวละคร dealer ซึ่งอันนี้คือ dealer จริงๆนะครับเป็นตัวละคร damage หลักสำหรับคอนเทนต์การไต่หอบอส Fury of Set เกราะแดงนั่นเองนะครับผมอ่าตัวละครนี้นะครับจุดเด่นคืออะไร จุดเด่นคือเรื่องของการทำ damage จากการ auto attack และ basic skill ได้ดีมากๆนะครับรวมถึง skill ต่างๆ ก็มีการสนับสนุนให้กับตัวละครนี้สามารถ run damage ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตรงนี้ โดยตัวละครตรงนี้นะครับความสำคัญของ skill สำหรับผมทุก skill สำคัญเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวละคร damage เนอะและเวลาที่เราต้องการจะให้ตัวละครนี้นะครับแสดงประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้ ควรจะต้องอัพทุกอย่างให้เต็มนั่นเองนะครับฉะนั้นสำหรับตัวละครนี้เรื่องของ priority ในการอัพไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่ะ อี เอ็กซ์ skill ก็เป็นเรื่องของการ buff เนอะไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการโจมตีรวมถึงพลังโจมตีด้วยนะครับและจะมีการเสกเป็น stack ของ Sugar Rush เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่ง stack ของ Sugar Rush ตรงนี้จะไปส่งผลกับตัว Basic Skill นะครับซึ่งตัว Basic Skill ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลว่าถ้าเกิดว่ามีการโจมตีครบทุกจำนวนที่กำหนดขึ้นมานะครับก็จะสามารถ run damage ขึ้นมาได้โดยโดยการ run damage ในส่วนตรงนี้นะครับจะมี damage เพิ่มเติมให้ด้วยตาม stack ของ Sugar Rush ที่เกิดขึ้นภายในสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องแกเอง หรือเพื่อนร่วมทีมที่มีการเสก stack Sugar Rush ขึ้นมานะครับก็จะถูกนับในส่วนนี้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับผม ในขณะที่ Enhance Skill นะครับก็มีการส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีรวมถึงถ้าเกิดว่าปลดปืนสองก็ยังมีเรื่องของค่า crit damage เพิ่มเติมเข้ามาอีก และถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของ Sub Skill นะครับก็น่าสนใจเช่นกัน ก็คือถ้าเกิดว่ามีการ proc ในส่วน Basic Skill ครบทุก สาม ครั้งนะครับก็จะได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยอีกพอสมควรนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตัวละครนี้โดดเด่นในเรื่องของการโจมตีทั่วไปยิ่งโจมตีเยอะเท่าไหร่นะครับมีการ buff เพิ่มเติมให้กับตัวเองด้วยเท่าไหร่ยิ่งมี Stack Sugar Rush เพิ่มเติมขึ้นมาเท่าไหร่นะครับตัวละครนี้จะยิ่งรีด damage ออกมาได้เยอะนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวละครนี้นะครับด้วยความที่เป็นตัวละคร damage หลักนะการที่คุณจะนำไปเล่นจริงๆนะครับและคุณอยากจะปั้นเองนะแนะนำว่าคุณต้องปั้นขึ้นไปจนถึงระดับ ห้า ดาว ปืน สอง หรือปืน สาม ไปเลยนะครับเพื่อให้รีดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครตรงนี้มาให้ได้นะปัญหาของตัวละครตรงนี้อย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของค่า cost ที่มันเป็นค่า cost สิบทำให้มันไม่ได้มีความยืดหยุ่นในการเลือกใช้งานในคอนเทนต์อื่นๆนะครับยกเว้นเพียงแค่คอนเทนต์ Fury of Set เกราะแดงนะครับที่ค่า cost มันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับทำให้ในการที่เราจะหมุน skill ต่างๆ ถึงแม้ว่าค่า cost มันจะแพงแบบนี้นะครับแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้พูดถึงความน่าเปิดแล้วกัน ส่วนตัวผมก็ให้เท่ากับคาซึสะเลยคือ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ด้วยความที่คอนเทนต์มันเฉพาะทางมาก ๆ เลยนะ ถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่สำคัญมาก ๆสำหรับการลุยในส่วน Fury of Set เกราะแดงก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่พร้อมนะครับ ใครไม่อวย หรือว่าใครไม่ได้จะจริงจังกับส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่ารอยืมเพื่อนที่เขาปั้นมาสุดดีกว่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่ากับไอเดียของเรามากที่สุดในกรณีที่ทรัพยากรของเราไม่ได้เพียบพร้อมขนาดนั้นนะครับผม อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับการรีวิวของทางตัวละครโยชิมิชุมดนตรีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้มารับฟังรับชมนะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ